เรื่องราวของสาวโสดคนหนึ่ง ที่เธอพยายามจะหาเนื้อคู่ จนต้องพึ่งนาฬิกาเพื่อที่จะหาเนื้อคู่คนนั้น แต่เรื่องวุ่นๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอดันไปพบรักกับหนุ่มที่อายุน้อยกว่า และเขาก็ไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอเสียด้วย เรื่องราวจะลงเอยยังไงนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ และก่อนจะไปรับชม ขอฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ ได้มีบริษัทหนึ่งได้ผลิตอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วเรียกว่านาฬิกาเนื้อคู่ มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเลือกคู่ครองที่สมบูรณ์แบบให้กับเราได้ และยังช่วยให้มนุษย์อย่างเราตามหาเนื้อคู่ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ติดตั้งมันไว้ที่ข้อมือ แล้วเวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังเพื่อที่จะบอกว่าเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ ว่ากว่าคนคนนั้นจะเจอเนื้อคู่ และถ้าเจอเนื้อคู่คนนั้นก่อนเวลา นาฬิกาเนื้อคู่ก็จะปิดตัวลง เพื่อบอกผู้ใช้ว่าได้เจอเนื้อคู่แล้ว บอกลาอาการอกหักและเสียใจไปได้เลย ด้านอูน่าในวัย สามสิบ ปี เธอเป็นทันตแพทย์ทางด้านจัดฟัน และเริ่มกังวลว่าเธอนั้นอาจจะหาเนื้อคู่ไม่ได้ เธอจึงได้ไปติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่มาเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็กลับไม่ทำงาน และนั่นหมายความว่าเนื้อคู่ของเธอนั้นยังไม่ได้ติดตั้งมันเลย เธอจึงพาแฟนหนุ่มของเธอไปติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่ เพื่อที่จะดูว่าเธอใช่เนื้อคู่ของเธอไหม แต่แฟนหนุ่มของเธอเริ่มรู้สึกกังวลว่า ถ้าติดตั้งไปแล้วแต่มันกลับไม่ทำงาน ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอ และมันจะต้องทำให้พวกเขาต้องเลิกกัน ซึ่งเขาไม่ต้องการแบบนั้น ส่วนอูน่าเองก็ไม่อยากจะเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ และต้องการยืนยันว่าเขาคือเนื้อคู่ของเธอหรือเปล่า เธอเลยตัดสินใจที่จะทำแบบนั้น แฟนหนุ่มของเธอจึงยอมเซ็นยอมรับเงื่อนไข จากนั้นเขาก็ได้ติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่ และเมื่อติดตั้งเสร็จเวลาก็เริ่มนับถอยหลังทันที มันบอกว่าอีก เก้าร้อยสิบหก วันหรือ สอง ปีครึ่ง เขาก็จะเจอเนื้อคู่ อูน่าจึงรีบดูนาฬิกาเนื้อคู่ของเธอด้วยความตื่นเต้น แต่มันยังกลับเหมือนเดิม และนั่นก็หมายความว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่ที่เธอตามหา แต่แฟนหนุ่มของเธอยังอยากจะคบกับเธอต่อ แต่อูน่ากลับบอกเลิกเขาทันที และแสดงความยินดีกับเขาที่อีก สอง ปีข้างหน้า เขาก็จะได้เจอกับเนื้อคู่แล้ว ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะแยกทางกันด้วยดี ทางด้านพี่สาวของอูน่า เธอก็ได้ติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่เช่นกัน ซึ่งเธอก็จะเจอเนื้อคู่อีก สิบห้า ปีข้างหน้า เธอจึงใช้เวลาที่เหลือเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเพื่อแก้เบื่อ วันหนึ่งอูน่าก็ได้มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ เธอได้เจอกับหนุ่มที่ชื่อไมกี้ อายุ ยี่สิบสอง ปี เขาเป็นนักดนตรีตามผับ แต่มาหารายได้พิเศษที่ร้านแห่งนี้ และเมื่อทั้งสองได้พูดคุยก็รู้สึกถูกคอกัน แต่อูน่าก็สังเกตเห็นว่าไมกี้ก็มีนาฬิกาเนื้อคู่เหมือนกัน แล้วมันก็บอกเวลาที่เขาจะเจอเนื้อคู่ด้วย นั่นหมายความว่าไมกี้นั้นไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอ และในคืนนั้นเอง พี่สาวเห็นอูน่าเศร้าๆเรื่องเนื้อคู่ เลยแนะนำอูน่าให้คบกับผู้ชายคนอื่นไปก่อน จนกว่าเธอจะเจอเนื้อคู่ จากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปที่บ้านของพ่อแม่เพื่อที่จะกินอาหารมื้อค่ำและพวกเขาตื่นเต้นกันมาก เพราะว่าเจสซี่น้องชายคนเล็กของพวกเขากำลังจะติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่ โดยจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาติดตั้งถึงที่บ้านเลย และเมื่อติดตั้งเสร็จมันก็บอกว่าเขาจะเจอเนื้อคู่อีกสามวันข้างหน้า มันต่างทำให้ทุกคนในบ้านต่างดีใจ โดยเฉพาะแม่ของอูน่าที่จะดีใจเป็นพิเศษ เพราะจะได้อุ้มหลานในอีกไม่นานแล้ว และในกรณีของเจสซี่ถือว่าโชคดีมาก เพราะจะได้ไม่ต้องรักๆเลิกๆเหมือนกับคนอื่นเขา แต่นั่นมันกลับทำให้อูน่าแย่กว่าเดิม เธอคิดว่ามันไม่แฟร์เลย เธอจึงกล่าวยินดีกับเจสซี่และรีบเดินออกจากบ้านไป แล้วอูน่าก็กลับไปที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อที่จะพบกับไมกี้อีกครั้ง ซึ่งในตอนแรกอูน่าก็ลังเล แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจไปหาเขา และก็บอกกับไมกี้ว่าเธอจะให้โอกาสตอบเพียงครั้งเดียว ว่าคืนนี้จะออกไปกับเธอไหม ไมกี้จึงรีบขอให้เพื่อนมาคิดเงินแทน แล้วเขาก็ออกไปกับอูน่า จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปบ้านของไมกี้ ซึ่งมันก็มีเพื่อนๆของเขานั่งเล่นเกมอยู่ และบ้านก็รกเป็นอย่างมาก อูน่าเลยแอบคิดไม่ได้ว่า เธอตัดสินใจผิดไปหรือเปล่าที่มาที่นี่ อูน่าได้บอกว่าเธออายุ สามสิบ แล้ว ซึ่งไมกี้เองอาจจะไม่ชอบ แต่ไมกี้ก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับเขา และในขณะที่พวกเขากำลังจะจูบกัน อูน่าก็ได้เหลือบไปเห็นนาฬิกาเนื้อคู่ที่เหลือเวลาแค่สี่เดือน ก่อนที่ไมกี้จะเจอเนื้อคู่ อูน่าจึงรู้สึกแย่จึงขอตัวกลับบ้าน ในเช้าวันต่อมา อูน่าก็แปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าไมกี้มาหาเธอในฐานะคนไข้ และเขาก็มาชวนอูน่าออกไปเที่ยวด้วยกัน แต่อูน่าก็ได้ปฏิเสธออกไป เพราะเธอกำลังมองหาเนื้อคู่ และแน่นอนเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ไมกี้ด้วย เธอนั้นไม่อยากเป็นมือที่สามของไมกี้ และในคืนนั้นเอง อูน่าได้ไปเดทกับผู้ชายคนใหม่ แต่มันก็เป็นเดทที่น่าเบื่อมาก เขาจะพูดก็ต่อเมื่อเธอถาม พอเธอไม่พูดเขาก็เงียบ อูน่าเลยถามว่าทำไมเขาถึงไม่ติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่ เขาก็บอกว่าความโรแมนติกนั้นไม่สำคัญสำหรับเขาเลยทำให้อูน่าถึงกับเซ็งเมื่อได้ยินคำตอบ เดทครั้งนี้จึงจบลงอย่างไม่เป็นท่า จากนั้นอูน่าก็ได้ไปหาอะไรดื่มที่ผับเพื่อแก้เซ็ง แต่เธอกลับมาเจอไมกี้อีกครั้งที่ผับแห่งนี้ ทั้งสองคนได้มองตากัน แล้วถูกใจกันมากขึ้น และในค่ำคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้ลงเอยกันในห้องของไมกี้ ทางด้านพี่สาว เธอเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงพยาบาล เธอได้เจอชายคนหนึ่งที่ชื่อแดน เธอเริ่มสนใจเขา แต่ก็แอบเซ็งที่เขาไม่ได้ติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่ พอเธอกลับมาถึงบ้านก็ถามอูน่าว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เธอรู้ว่าในที่สุดอูน่าก็ได้นอนกับหนุ่มๆเสียที และก็ได้แนะนำไม่ให้เธอกลับไปเจอเขาอีก ไม่อย่างนั้นเธอจะผูกพันกับเขา แล้วต้องมาเจ็บในวันที่เขาต้องไปเจอกับเนื้อคู่ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่น้องชายของอูน่าจะต้องมาเจอกับเนื้อคู่ พ่อแม่เองก็ตื่นเต้นพร้อมลุ้นไปกับเขาด้วย และในวันต่อมา แม่ของเจสซี่ก็ได้ไปรับเขาที่โรงเรียนด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้น ว่าเขานั้นได้เจอเนื้อคู่แล้วหรือยัง แต่เขาก็ไม่ได้เจอใครที่โรงเรียนเลย และเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้าน เจสซี่ก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายมา และพวกเขาก็ได้แนะนำลูกสาวให้กับเจสซี่ได้รู้จัก จู่ๆนาฬิกาเนื้อคู่ของพวกเขาก็ดับลง และนั่นก็หมายถึงว่าทั้งสองเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน พอรู้แบบนั้นแม่ของเจสซี่ก็ดีใจจนออกนอกหน้า แต่เพื่อนบ้านก็ยังกลับช็อกอยู่ เลยพาลูกสาวของพวกเขากลับบ้านไป พอตกเย็นหลังเลิกงาน อูน่าซึ่งกำลังจะกลับบ้าน ก็เจอไมกี้บุกเข้ามาหาอย่างเงียบๆทำให้อูน่าตกใจเผลอตบหน้าไมกี้ไปหนึ่งที และสุดท้ายทั้งสองก็กลับมาคบกันอย่างจริงจัง แล้วใช้ชีวิตร่วมกันจนถึงขั้นสนิทกับเพื่อนๆของไมกี้เลยทีเดียวแถมยังยอมเล่าเรื่องส่วนตัวว่าเธอกับพี่สาวเกิดจากพ่อคนละคนกันพ่อของเธอนั้นเป็นนักแต่งเพลงแต่เธอก็ไม่ได้คุยกับพ่อตั้งแต่เลิกกับแม่ของเธอไปนั่นมันทำให้เธอฝังใจมาตลอดว่าการฝืนคบกับคนที่ไม่ใช่สุดท้ายก็ต้องเลิกลาและเสียเวลากันไปเปล่าๆหลายวันต่อมาพี่สาวของอูน่ากำลังถูกต่อว่าที่เธอไม่รับโทรศัพท์ของคนไข้แดนที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้ได้เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ให้และดูเหมือนว่าเขาจะชอบพี่สาวของอูน่าแต่เธอก็ไม่ได้สนใจในตัวของแดนเลยเธอจึงคิดที่จะให้แดนไปเดทกับอูน่าแทนเมื่อพี่สาวกลับมาถึงบ้านก็ชวนอูน่าไปที่บาร์เพราะเธอนัดผู้ชายที่อูน่าอาจจะชอบไว้ให้ส่วนอูน่านั้นไม่ยอมบอกว่าเธอไปเดทกับไมกี้เพราะกลัวพี่จะด่าที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือนเธอจึงต้องไปเดทอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พี่สาวกับแดนก็มารออูน่าอยู่ที่บาร์แต่เธอกลับตัดสินใจไปหาไมกี้แทนเมื่อพี่สาวกลับมาถึงบ้านก็บ่นกับอูน่าชุดใหญ่แต่พอไมกี้เดินออกมาทั้งสองก็ทะเลาะกันเรื่องที่อูน่าไม่ยอมฟังคำเตือนเพราะถ้าไมกี้เจอเนื้อคู่ของเขาอูน่าก็จะเป็นคนเจ็บเสียเองไมกี้จึงดึงนาฬิกาเนื้อคู่ออกให้ดูความจริงแล้วมันก็คือสติกเกอร์เพราะเขารำคาญที่คนมักจะชักชวนเขาไปติดตั้งมันเขาไม่เคยเชื่อเรื่องบ้าๆพวกนั้นเลยทำไมต้องให้ของพวกนั้นมากำหนดชีวิตของพวกเราด้วยพอรู้แบบนั้นอูน่าก็ถึงกับโมโหที่เขาหลอกเธอมาตลอดและขอให้เขากลับไปจากนั้นเวลาได้ผ่านไปหลายอาทิตย์เธอพยายามทำตัวให้เป็นปกติแต่สุดท้ายเธอก็ทนไม่ได้อยู่ดีอูน่าเลยตัดสินใจที่จะกลับไปหาไมกี้และทั้งสองก็ได้กลับมาคืนดีกันเธอได้พาไมกี้ไปพบกับพ่อแม่ของเธอในวันขอบคุณพระเจ้าและครอบครัวเนื้อคู่ของเจสซี่ก็มาด้วยแม่ของอูน่าได้พยายามถามเรื่องของไมกี้แต่อูน่าก็กลับแย่งตอบคำถามแทนแม่ได้ถามไมกี้ว่านาฬิกาเนื้อคู่ของเขาอยู่ไหนไมกี้ตอบว่าเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอกทำให้ทั้งโต๊ะอาหารนั้นเงียบลงทันทีและสุดท้ายแม่ก็บังคับให้อูน่าพาไมกี้ไปติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่และในขณะเดียวกันพี่สาวกับแดนก็ไปเดทกันหลายครั้งจนทั้งสองเริ่มรู้สึกดีๆต่อกันอยู่มาวันหนึ่งอูน่าได้ชวนพี่สาวไปหาพ่อของเธอและเมื่อไปถึงก็เจอแฟนใหม่ของพ่ออูน่าได้ถามพ่อว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่นาฬิกาเนื้อคู่และต้องเสียเวลาอยู่กับแม่ทั้งที่เป็นคนที่ไม่ใช่แต่ก็ต้องตกใจว่าพ่อของเธอได้ไปติดตั้งมาแล้วเขายังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยที่จะเจอกับเนื้อคู่เขาพอใจที่ได้อยู่กับแฟนคนปัจจุบันเพราะว่าหัวใจมันพาไปส่วนแฟนของพ่อเธอเคยติดตั้งมันแต่ก็ได้เอาออกไปแล้วเธอรักพ่อของอูน่ามากเลยไม่อยากให้นาฬิกาเนื้อคู่มากำหนดว่าเธอต้องมีเนื้อคู่เป็นใครและพี่สาวก็ชอบคำนั้นมากเธอจึงไปที่บริษัทเพื่อที่จะเอานาฬิกานั้นออกแต่พนักงานของบริษัทก็พยายามจะเตือนว่าถ้าเธอเอามันออกไปแล้วเธอจะไม่สามารถที่จะใส่มันได้อีกแต่พี่สาวก็ยืนยันที่จะเอามันออกและพอถึงคราวอูน่าในตอนที่กำลังจะเอามันออกจู่ๆนาฬิกาเนื้อคู่ของเธอก็ทำงานนั่นหมายความว่าเนื้อคู่ของเธอได้ติดตั้งนาฬิกาเนื้อคู่แล้วและเธอเหลือเวลาเพียงห้าชั่วโมงอูน่าเลยตัดสินใจที่จะเก็บนาฬิกาเนื้อคู่ไว้เมื่อห้าชั่วโมงผ่านไป นาฬิกาอูน่าก็ได้ดับลง และนั่นมันหมายความว่าเธอกำลังจะเจอเนื้อคู่แล้ว มันทำให้เธอนอนไม่หลับจนถึงเช้าวันใหม่ และในคืนนั้นเอง พ่อแม่ของอูน่าก็ได้จัดงานวันเกิดให้กับพี่สาว และได้เชิญไมกี้กับแดนมาด้วย พี่สาวจึงตัดสินใจที่จะคบกับแดน ส่วนน้องชายก็เริ่มสานสัมพันธ์กับลูกสาวของเพื่อนบ้าน และเมื่ออูน่ามาถึง จู่ๆนาฬิกาเนื้อคู่ของเธอก็ดังขึ้น และมันก็ดังขึ้นพร้อมกับแดน ซึ่งหมายความว่าแดนนั้นก็คือเนื้อคู่ของเธอนั่นเอง มันทำให้พี่สาวกับไมกี้เดินออกไปจากงานทันที และอูน่าก็ได้วิ่งตามไมกี้ไปแต่ก็ไม่ทัน เธอเลยรีบกลับมาปรับความเข้าใจกับพี่สาว ว่าเธอนั้นไม่เคยสนใจแดน และเธอจะไม่มีวันพาเขาไปจากพี่สาวเด็ดขาด ในวันต่อมา อูน่าได้ไปหาไมกี้ถึงที่บ้าน เธอให้เขาดูว่าเธอได้เอานาฬิกาเนื้อคู่นั่นออกไปแล้ว เธอไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว เธอแค่อยากอยู่กับเขาเท่านั้นเอง หลายวันต่อมา อูน่าก็ได้มาเจอกับแดนอีกครั้ง และได้คุยกันแล้วก็พบว่าทั้งสองคนมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็แยกทางไปคนละทาง เพราะพวกเขาไม่ยอมให้นาฬิกาเนื้อคู่มากำหนดชีวิตของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม แล้วเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นาฬิกาเนื้อคู่นั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ถ้ามันมีจริงก็อยากจะได้สักอัน เนื้อคู่มันหายากจริงๆ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คุยกันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ